ยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้คาร์รีวิวจุดหมายปลายทางของคุณสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกและความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีการเคลื่อนที่อัจฉริยะ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโดรน UAV รุ่นใหม่ประจำปี 2026 พร้อมรีวิวสเปคและฟีเจอร์เด่นต่างๆ ซึ่งในปีนี้โดรนได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดด้วยความสามารถที่ล้ำสมัยทั้งสำหรับมืออาชีพและผู้ใช้งานทั่วไป โดรนรุ่นใหม่ในปี 2026 โดดเด่นด้วยระบบอัตโนมัติอัจฉริยะ เวลาบินที่นานขึ้นระบบกล้องที่ดีกว่าเดิมและการบินที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นแบรนด์ชั้นนำหลายรายได้ผลักดันขีดจำกัดของเทคโนโลยีด้วยการเปิดตัวโดรนที่มาพร้อม AI ขั้นสูงโปรเซสเซอร์ทรงพลังและความสามารถในการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งช่วยให้โดรนตอบสนองได้เร็วขึ้น และสามารถทำงานที่ซับซ้อนได้ เช่นการตรวจสอบภูมิประเทศ การติดตามวัตถุแบบไดนามิก และการถ่ายวิดีโอจากหลายมุมมอง โดยแทบไม่ต้องควบคุมด้วยมือ หนึ่งในรุ่นที่โดดเด่นในปีนี้มาพร้อมกล้องคู่ที่รวมเลนส์มุมกว้าง 8K กับกล้องเทเลโฟโต้ซูมได้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถเก็บภาพรายละเอียดสูงและติดตามวัตถุแบบเรียลไทม์แม้อยู่ในระยะไกล ระบบซูมแบบออปติคัลและดิจิทัลทำงานร่วมกันอย่างลงตัว ทำให้คอนเทนต์ครีเอเตอร์สามารถถ่ายภาพที่ต้องการได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความบิดเบือนของภาพ เทคโนโลยีการกันสั่นในปีนี้พัฒนาไปไกลมากจนเทียบเท่ากับกิมบอลมืออาชีพ ทำให้สามารถถ่ายภาพวิดีโอที่ลื่นไหลแม้บินในสภาพลมแรงหรือสภาวะไม่มั่นคง ในด้านแบตเตอรี่โดรนปี 2026 ได้พัฒนาขึ้นอย่างมากหลายรุ่นสามารถบินได้นานกว่า 50 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้งเพิ่มขึ้นจากมาตรฐานเดิมที่ประมาณ 30-35 นาที นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ถึง 80%ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาทีทำให้คุณเสียเวลารอน้อยลงและมีเวลาใช้งานมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่มีภารกิจเร่งด่วน ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือก็ได้รับการพัฒนาอย่างมาก โดรนส่วนใหญ่ในปีนี้มาพร้อมระบบหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางรอบทิศทางที่ใช้เซ็นเซอร์และ AI ในการตรวจจับและหลบหลีกสิ่งของแบบเรียลไทม์เพิ่มความปลอดภัยให้กับมือใหม่และความมั่นใจให้กับผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์การบินปรับจุดเริ่มต้นอัตโนมัติที่แม่นยำด้วยระบบ GPS และตรวจสอบสภาพแวดล้อมทำให้สามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัยเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดหรือเกิดปัญหาระหว่างบิน ระบบการเชื่อมต่อก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน โดยรองรับ Wi-Fi 7 และโปรโตคอลถ่ายทอดสัญญาณรุ่นใหม่ ทำให้สามารถส่งภาพสดแบบดีเลย์ต่ำและควบคุมได้ในระยะทางที่ไกลยิ่งขึ้น คอนโทรลเลอร์หลายรุ่นมาพร้อมหน้าจอ OLED ที่แสดงค่าการบินแบบเรียลไทม์ควบคุมกล้องและวางแผนเส้นทางด้วยระบบอัจฉริยะ โดยไม่ต้องพึ่งสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต และยังมองเห็นได้ดีแม้ในแสงแดดจ้า โดรนหลายรุ่นในปีนี้ถูกออกแบบให้สามารถถอดเปลี่ยนโมดูลต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นกล้องแบตเตอรี่หรือใบพัดทำให้สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานให้เหมาะกับภารกิจ เช่นการสำรวจทางอากาศการขนส่งหรือการถ่ายทำภาพยนตร์ระดับมืออาชีพ อีกทั้งยังช่วยลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ เพราะผู้ใช้สามารถเปลี่ยนเฉพาะส่วนที่จำเป็นได้โดยไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งเครื่อง ฟีเจอร์อีกอย่างที่โดดเด่นในปีนี้คือการรวมชิป AI และระบบประมวลผลที่อยู่ในตัวโดรน ทำให้สามารถตัดสินใจแบบเรียลไทม์ได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับวัตถุการวางแผนเส้นทาง หรือการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ โดรนสามารถจัดการได้เองทันทีเพิ่มขีดความสามารถให้กับงานค้นหาและช่วยเหลือ การเกษตรและการตรวจสอบอุตสาหกรรม สำหรับสายแข่งโดรนปี 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยโมเดลความเร็วสูงที่ออกแบบด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ระบบควบคุมการบินที่ล้ำสมัยและมอเตอร์รอบสูงพร้อมระบบ FPV ที่ถ่ายทอดสดแบบ 4K เพื่อประสบการณ์การบินที่ลื่นไหลและเร้าใจ ในด้านสิ่งแวดล้อมแบรนด์ต่างๆ ก็หันมาใช้วัสดุรีไซเคิลและเสนอโปรแกรมรับคืนสินค้าเก่าเพื่อช่วยลดผลกระทบต่อโลก นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเทคโนโลยีลดเสียงรบกวน ทั้งจากใบพัดที่เงียบขึ้น และการออกแบบโครงสร้างที่ลดแรงสั่นสะเทือนทำให้การใช้งานในพื้นที่ชุมชน หรือบริเวณธรรมชาติเป็นมิตรและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยสรุปแล้วโดรน UAV ปี 2026 ได้สร้างมาตรฐานใหม่ที่ยกระดับเทคโนโลยีทางอากาศไปอีกขั้น ด้วยระบบอัตโนมัติที่ฉลาดขึ้นเวลาบินที่ยาวนาน และกล้องที่ทรงประสิทธิภาพโดรนเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือ แต่เป็นระบบการบินอัจฉริยะที่ปรับตัวเข้ากับความต้องการของผู้ใช้ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักถ่ายทำผู้สำรวจวิศวกร หรือผู้ที่ชื่นชอบการบินโดรนรุ่นใหม่ในปีนี้มีอะไรให้คุณตื่นเต้นแน่นอน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จากช่อง Auto Car Review หากคุณชอบเนื้อหานี้และต้องการติดตามรีวิวและอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการบินล่าสุด อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป